คลิปนี้เราก็จะมาทําความรู้จักกับโอเปร่าผู้คุมการสุดเก่งของซาริแบนให้มากขึ้นกันอีกนิดหน่อยนะครับกับเรื่องราวและประวัติของโอเปร่าและคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภายในเรื่องเรื่องที่ 1. ข้อมูลเบื้องต้นของโอเปร่าโดยโอเปร่านั้นก็มีชื่อว่าโอเปร่าไม่ได้มีการเปิดเผยนามสกุลหรือชื่อตระกูลออกมา นอกจากนี้โอเปร่าก็ยังรู้จักในฐานะปีศาจคุ้มกันส่วนตัวของซาริแวนวันเกิดของโอเปร่านั้นไม่ได้มีการระบุไว้และเรื่องอายุก็เช่นกันโอเปร่านั้นมีสีผมสีดําในตอนแรกก็จะย้อมสีผมมาเป็นสีแดงมีดวงตาสีแดงส่วนน้ำหนักกระส่วนสูงนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาในส่วนของเวทประจําตระกูลของโอเปร่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอะไรออกมาแต่แม้จะไม่ได้ใช้ในส่วนของเวทประจําตระกูลแต่แค่พลังทางกายภาพข,ของโอเปร่าก็ถือว่าแข็งเก่งเทียบเท่ากักบปีศาจระดับสูงหลายตนภายในโลกปีศาจเรื่องที่2ประวัติเบื้องต้นขอองโเปา โดยโอเปร่านั้นก็ถือเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีปริศนาเยอะพอสมควรเพราะนอกจากข้อมูลตัวละครจะเป็นปริศนาแล้วที่มาและต้นกำเนิดของโอเปร่านั้นก็เป็นปริศนาเช่นกันโดยถ้านับตามทไลายของเรื่องเราจะเห็นโอเปร่านั้นอยู่ภายใต,ใต้การดูแลของซาลิเวตมาตั้งแต่ตอนที่ซาลิเวตนั้นเป็นผู้อำนวยก,การของบาเบลุสและโอเปร่านั้นยังเป็นนักเรียนอยู่โดยในตอนที่โอเปร่าเรียนอยู่ที่บาเบลุสโอเปร่านั้นได้ฉายาว่ามิสเตอร์ดีท็อปด็อกออฟเดอะบาเบลุสหรือหมาลึกลับแห่งบาเบลุสที่ได้จัดการกับปีศาจแลละส่งงงปีศาาาาาเข้พยบมกถึ666ตน และด้วยฉายาที่เกี่ยวกับหมาทาให้ปีศาจหลายตนนั้นไปเพ่งเล็งคารโกแทนเพราะเป็นคนของตระกูลนัมเบลิอุสที่มีความเกี่ยวข้องกับหมามากกว่าและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทําไมคาริโก้นั้นถึงตนตามหาเรื่องตลอดเวลาและแม้ว่าโอเปร่านั้นจะจัดการไปมากมายขนาดนั้นแต่ตัวตนของโอเปร่านั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่จนกระทั่งคารโกกับบารเลรมาเจอและโอเปร่านั้นก็ถูกใจทั้งสองคนเลยใช้อำนาจของซาลิเวนในการจัดตั้งท็อปด็อกแบทเลอร์ขึ้นมาและให้ทั้งสองคนนั้นมาเป็นสมาชิของแบทเลอร์หรืืออออกกกก็็เเเเรรียไไดด้้้ว่าา่่าาาาามปปนนนนนลลงงขโัแหหะซึะใภาคา และเมื่อโอเปร่าเรียนจบโอเปร่าก็เริ่มจะทางานอยู่กับซาริแวนในฐานะมือขวาผู้ช่วยผู้คุ้มกันและพ่อบ้านส่วนตัวของซาริแวนและพร้อมทําตามคําสั่งของซาริแวนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูอิลูมะหรือการปกปิดความลับเรื่องมนุษย์ของอิลูมะไม่ให้คนอื่นรู้ในปัจจุบันนอกจากโอเปร่าจะเป็นพ่อบ้านของซาริแวนแล้วโอเปร่าก็ยังเป็นเหมือนพี่ชายของอิลูมะอีกด้วยที่พร้อมช่วยเหลืออิลูมะทุกอย่างและหลังจากจบภาคฮาร์ดเบเกอร์โอเปร่าก็เข้าทำงานในบาบิลุสในฐานะอาจารย์พิเศษเพื่อคอยดูแลความปลอดภัยยขององิมาที่บุด้วเล เรื่องที่3ความสัมพันธ์รอบข้าของโอเปร่าโอเปร่ามีความสัมพันธ์กับใครบ้างสำหรับอิลูมะโอเปร่านั้นเคยตั้งคำถามในตัวของอิลูมะว่าทำไมซาลแวนนั้นถึงรับเลี้ยงอิลูมะที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ทั้งอ,อนแอและพังง่ายจนเมื่อโอเปร่านั้นได้อยู่กับอิลูมะมากขึ้นทำให้โอเปร่านั้นได้เห็นอะไรหลายอย่างในตัวของอิลูมะซึ่งทำให้โอเปร่านั้นมีมุมมองที่เปลี่ยนไปโดยจะเห็นอิลูมะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและโอเปร่านั้นก็พร้อมฝากความหวังของตัวเองไว้กับอ สำหรับซาริเวนโอเปร่านั้นก็อยู่ซาริเวนมาตั้งแต่ตอนที่โอเปร่าเรียนอยู่แม้เราจะเห็นสถานะของโอเปร่านั้นเป็นคนรับใช้ของซาริเวนแต่จากมุมมองของซาริเวนนั้นซาริเวนคงจะเห็นโอเปร่าเป็นเหมือนลูกหลานมากกว่าและอีกเหตุผลหนึ่งที่โอเปร่านั้นอยู่กับซาริเวนันก็เป็นเพราะว่าการที่ปีศาจจะอยู่ตัวคนเดียวในโลกปีศาจนั้นถือเป็นเรื่องที่อันตรายทําให้การอยู่กับปีศาจที่แข็งแกร่งกว่าจึงเป็นต้นเลือกที่ดีกว่า ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าโอเปร่านั้นน่าจะเป็นปีศาจกำพาที่ไม่น่าจะเหลือครอบครัวหรือตระก,กูลเหลืออยู่แล้วและการที่โอเปร่านั้นมาอยู่กับสามผู้ยิ่งใหญ่นั้นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับปีศาจที่เหลือตัวคนเดียวอย่างโอเปร่าซึ่งก็ทําให้ผมนั้นคิดอะไรแปลกๆขึ้นมาได้อย่างหนึ่งนั่นก็คือโอเปร่านั้นอาจจะเป็นปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือของซาลิเว์หรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นความคิดที่แปลกจริงนั่นแหละ สำหรับคาเลโกโอเปร่านั้นก็เป็นรุ่นพี่ของคาเลโกในตอนที่เลยนอยู่ที่บาบิลุตที่ชอบสั่งให้ไปซื้อขนมปังให้หรือช่วยถือกระเป๋าให้และตัวของโอเปร่านั้นก็ยังชอบแกล้งคาเลโกอีกด้วยซึ่งตัวของโอเปร่านั้นก็มักจะบอกเสมอว่าพวกเราสนิทกันแต่คาเลโกนั้นไม่คิดอย่างนั้นและไม่คิดจะสนิทด้วยและเมื่อคาเลโกนั้นมาเป็นสัตว์รับใช้ของอิลุมกักก็ยิ่งเข้าทางโอเปร่าเข้าไปอีกแต่แม้ว่าคาเลโกจะเกลียดขีหน้าโอเปร่ามากแค่ไหนแต่โอเปร่านั้นก็ชอบในความสัมพับบััันนนธ์แแบบบบีีี้ลละโอออออเเปอองงเงงเปปรร่่่่่าาาาาายยยงงงงงกกกกววไไไมมคคุพขตด สำหรับบารลัมโอเปร่านั้นก็ค่อนข้างเอ็นดูบารลัมเป็นพิเศษเพราะบารลัมนั้นถือเป็นรุ่นน้องที่เคารพรุ่นพี่ซึ่งแตกต่างก,กับคาริโ,โก้และบารลัมนั้นก็ไม่เคยต่อ้อต่อเถียงเหมือนกับคาริโก้ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทําไมบารลัมนั้นถึงไม่ตกเป็นเป้าหมายในการแก้ของโอเปร่านอกจากนี้บารลัมยังได้โอเปร่าช่วยเหลือในตอนเทศก,กาลเก็บเกี่ยวอีกด้วยสําหรับอาร์เมริโอเปร่านั้นคาดหวังในตัวของอาร์เมริพอสมควรเพราะอาร์เมรินั้นถือเป็นปซ่าที่มีศักยภาพและยังพ ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์หลังจากภาคเทศกาลดนตรตีสำหรับนักเรียนในห้องเรียนอปกติทุกคนในห้องนั้นก็เคารพในตัวของโอเปร่าทั้งในฐานะปีศาจคุ้มกันของซาริแวนและอาจารย์พิเศษอีกทั้งยังเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถพึ่งพาได้ยิ่งมาเทียบกับอาจารย์ประจาชั้นอย่างคาเลโก้แล้วก็ยิ่งไม่แปลกใจเท่าไหร่และอาจจะเป็นเพราะว่าโอเปร่านั้นเป็นไม่กี่คนที่สามารถสยบคาเิโก้ได้ด้วยสำหรับปีศาจตัวอื่นๆก็เคารพในตัวของโอเปร่าเพราะเป็นถึงมือขวาของผู้อำนวยการทําให้โอเปร่านั้นแม้จะเป็นอาจารยย์กด้ันว เรื่องที่4ความสามารถของโอเปร่าในด้านความสามารถของโอเปร่านั้นก็เรียกได้ว่าเก่งรอบด้านไม่ว่าจะเป็นทักษะในฐานะพ่อบ,บ้านอย่างการทําอาหารทําความสะอาดหรือการจัดก,การโซนต่างๆภายในเครือห้างของซาริเวนนอกจากนี้โอเปร่าก็ยังมีทักษะในการแต่งหน้าทําผมอีกด้วยเห็นได้จากการแต่งหน้าให้กับอิลุมะซึ่งก็ออกมาหน้ารักซะขนาดนี้ ในด้านทักษะการต่อสู้แม้อเปรานั้นจะไม่เคยใช้เวทมนต์ในการต่อสู้เลยแต่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นการโจมตีทางกายภาพอย่างการใช้หมัดหรือการเตะเป็นหลักอย่างในตอนวอเตอร์ปาร์คที่โอเปรานั้นก็มีท่าโจมตีที่รุนแรงระดับเดียวกับคาเลโกและบารลัมซึ่งเป็นการใช้กําลังกายเพียวๆหรือการต่อสู้กับคาเลโกด้วยการใช้มือเปล่าทําให้มองได้ว่าโอเปรานั้นน่าจะเป็นปีศาจที่อัพค่าสเต็งม,มาเต็มหลอดแต่ไม่เคยอัพค่าพลังเวทหรือมานาม,มาเลยหรือจริงๆแล้วโอเปราจะใช้เวทมนต์ไม่ได เรื่องที่5อันดับแรกของโอเปร่าโดยจากความสามารถของโอเปร่าและตำแหน่งที่เป็นอยู่อย่างการเป็นมือขวาของสลิแวนที่เป็น3ผู้ยิ่งใหญ่ก็ทำให้ปีศาจหลายตนภายในเรื่องนั้นเชื่อว่าโอเปร่านั้นน่าจะเป็นปีศาจที่อยู่แรงเทิดหรืออันดับ9 แต่ส่วนตัวเราคิดว่าไม่น่าใช่แม้อเปร่าจะเก่งแต่ฝีมือของโอเปรานั้นก็น่าจะอยู่แค่อันดับ8หรืออันดับครสมากกว่าซึ่งก็จะเป็นอันดับที่เท่ากับคาริโกและบารลัมเพราะอันดับ9นั้นน่าจะเป็นอันดับของปีศาจระดับ13มงกุฎหรือไม่ก็3าเวลประหุษที่ได้ทาบางอย่างให้กับโลกปีศาจส่วนอันดับ10นั้นก็ไม่รู้ว่าอันดับนี้นอกจากราชาปีศาจกับ3าผู้ยิ่งใหญ่แล้วจะมีปีศาจตนอื่นนั้นสามารถขึ้นมาอันดับนี้ได้หรือไม่ ทำให้อันดับ8นั้นดูจะเหมาะสมกับโอเปร่ามากกว่าแถมดูจากการเจอกันของโอเปร่ากับแม่ของอลิซซึ่งก็ทําให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง13มงกุฎกับปีศาจคุ้มกันดังนั้นอันดับแรกของโอเปร่าก็น่าจะเป็นอันดับ8เทียบเท่ากับคาริโก้และบาร์หลามมากกว่าเพราะไม่น่าจะส่งไปถึงอันดับ9แต่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าอันดับ7หรือว่าถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอันดับแรกของโอเปร่าก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เรื่องที่6ปริศนาเรื่องเพศของโอเปร่าแม้หลายคนอาจจะคิดว่าโอเปร่านั้นน่าจะเป็นเพศชายจากการพูดลงท้ายด้วยคำว่าครับแต่จริงๆแล้วนั้นในส่วนข้อมูลตัวละครของโอเปร่าข้อมูลในเรื่องเพศนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ขนาดตัวาจา์ผู้แต่งนั้นยังเลือกที่จะไม่ตอบและปัดคำถามเวลามีคนถามเรื่องเพศของโอเปร่าซึ่งก็มีครั้งหนึ่งที่อิลูมาเคยถามเรื่องเพศของโอเปร่าโดยอิลูมาก็ตอบแบบลังเลว่าโอเปร่านั้นน่าจะเป็นผู้หญิงโดยตัวของโอเปร่านั้นก็ตอบแบบปัดไปทีแล้วก็ไปทำทุลัยใหกตัวขออองิมและคน่านาไปอีกกและะดูเหมมืออนนนนวว่าาปั้จสคลึกัับเเเรื่ออองงงพศขตว เรื่องที่7งานเดเลของโอเปร่าโดยงานอดิเรกของโอเปร่านั่นคือการอาบแดดพูดคุยกับอิลูมาและสลิเวนและเมื่อโอเปร่าอยู่บ้านคนเดียวโอเปร่านั้นจะไปนั่งบันลังของสลิเวนและถ้าสลิเวนกับโอเปร่านั้นทะเลาะก,กันโอเปร่านั้นจะเอาซ่อมไปซ่อนเรื่องที่8สิ่งที่ทําให้โอเปร่ากลัวแม้เราจะเห็นโอเปร่านั้นทาหน้านิ่งตลอดเวลาแต่โอเปร่านั้นก็เคยแสดงท่าทีที่หวาดกลัวเหมือนกันซึ่งจะอยู่ในช่วงที่อิลูมาอยู่ในร่างวัสัจปีศาจเรื่องที่เร่าความปรารถนาของโอเปร่าโดยความ เรื่องที่10โอเปร่านั้นได้ขึ้นปกหนังสือเล่มไหนบ้างโดยโอเปร่านั้นได้ขึ้นปกหนังสือทั้งหมด4ี่เล่มด้วยกันได้แก่เล่มที่9เล่มที่23เล่มที่32และเล่มที่42เรื่องที่11บทบาทของโอเปเร่า,ปาในภาคมาเฟียโดยบทบาทของโอเปร่าในภาคมาเฟียนั้นโอเปร่าก็จะเป็นคนคุ้มกันสวนตัวของอิลลมะและยังคงดูถูกคาริโก้เหมือนเดิมแต่ไม่ได้น่ารักเหมือนในภาคหลักและดูเหมือนว่าโอเปร่านั้นจะเป็นโรกบางอย่างที่ทําให้เจ้าตัวนั้นมีอารมณ์แปรปรวนเครียดง่ายทุกใจและค่่่ออนข้างงไมเชืั ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบโอเปร่าในภาคมาเฟียสักเท่าไหร่เพราะในขณะที่ภาคหลักโอเปร่านั้นดูเหมือนแมวบ้านที่ดูเชื่องเชื่องหน้ากอดหน้าอ้อนโอเปร่าในภาคมาเฟียนั้นโคตรดุยังก็แมวป่าที่พร้อมกัดทุกคนที่เข้ามาใกล้ไม่เว้นแม้แต่เจ้าของและเรื่องสุดท้ายคนให้เสียงภาคโอเปร่าโดยคนให้เสียงภาคโอเปร่าในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือคุณมิสกีไซงะผู้ให้เสียงภาคเยเลนาจากแอคแทกออนไททันหรือภาพิภพไททันและชินโดทาคุโตะจากนักเตะแข้งสายฟ้าโกหรือตำนานลูกบอลร้องให้โอเปร่า わざわざส่วนคนให้เสียงภาคโอเปร่าในเวอร์ชันภาษาไทยนั่นก็คือคุณวิรยาจงศิริหรือพี่โซซึ่งถือเป็นนักภาคหน้าใหม่และภาคเสียงให้กับตัวละครหลายตัวภายในเรื่องอิลูมาทั้งสามซีซันต่นต่แต่ตตตจะเอาแต่ใจก็ควรมีขอบเขตนะท่านอ๋อโอเปร่าปีศาจกัมพารา,ราก็มีให้เลือกมารับเลี้ยงเยอะแยะจะตายแต่ท่านกลับไปเอาเด็กมนุษย์มารับเลี้ยงเป็นหลานแทน ท่านกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่และก่อนจะจบคลิปเนื่องจากช่องนี้นั้นมีผู้ติดตามครบ5,000ซับแล้วก็เลยอยากจะทำ Q&A ซึ่งก็สามารถส่งคำถามไปที่โพสที่อยู่ในช่องได้เลยนะครับจะถามเรื่องเกี่ยวกับอิลุมะหรือเรื่องอะไรก็ได้นะครับจะพยายามตอบให้และนี่ก็จะเป็นประวัติและเรื่องราวของโอเปร่าผู้คุมการสุดแกงของซาริเวนหากว่ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ